สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ ช่องนี้จะเป็นการดูดวงนับแบบ แบบไทยนะคะสำหรับชาวราศีกุมเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมสอง สิบสี่ มีนาคมนะคะ วันนี้มาดูมาดูดวงกันในหัวข้อ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้คุณโชคดีในเรื่องใดนะคะ ภายใน สาม เดือนนี้นะคะ หลังจากสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูกันด้วยไพ่สามสำรับนะคะ เพื่อนๆ เรื่องโชคดีที่คุณจะได้รับกัน ด้วยไพ่สำรับแรก กินรีกินราทาโร่ ไพ่พระธรรมชาติ ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ ไพ่สามสำรับ มาดูกันว่าคุณจะโชคดีในเรื่องใดนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพ เรื่องใดที่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เพื่อนๆที่ทิพย์บูชามานะคะ องค์น้อยๆนี้นะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน สิ่งร้ายๆจะเปลี่ยนแปลงกับร้ายจะกลายเป็นดีแล้วนะคะ อะไรที่คุณเคยทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ ทุกเรื่องราวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ จากร้ายจะกลายเป็นดี เรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวที่ปวดหัว เรื่องราวเครียดๆเรื่องของการเงินนะคะ Knight of Pentacles พลังงานของอัศวินเหรียญคือการใส่ใจในรายละเอียดกล้าที่จะก้าวออกไปในหนทางใหม่ๆ แม้ว่าคุณเคยผิดพลาด เคยพลาดพลั้ง เคยเจอกับเรื่องราวร้ายๆต่างๆนานาที่ทำให้คุณสูญเสียทั้งข้าวของเงินทองอะไรทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกจบสิ้น รู้สึกแย่ไปหมดทุกอย่าง ลุกขึ้นสู้ใหม่กับการที่พร้อมที่จะก้าวออกไปในหนทางที่คุณไม่ต้องกลัวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เตรียมตั้งรับให้ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงโชคลาภที่คุณจะได้มาที่เคยเจ็บปวดรวดร้าวเคยผิดพลั้ง เคยพลาดพลั้ง เคยแบบเนี่ยตอนนี้คือปวดหัวอยู่เรื่องของการเงินน่ะนะคะเพื่อนๆ แล้วคุณจะได้โชคดี ใส่ใจในรายละเอียดนะคะ กล้าหาญที่จะก้าวออกไปยังโลกอันกว้างใหญ่ที่คุณยังไม่เคยไปเลย กล้าที่จะออกไปในเส้นทางใหม่ๆ กล้าที่จะเข้าสังคม กล้าที่จะมีเพื่อนพ้องเพื่อที่จะช่วย ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ พลังงานสหชะนะคะ ปวดหัวเรื่องของการเงิน การเปลี่ยนแปลงในตัวตนของคุณเองนะคะ <coughs> พลังงานภพเรือน ภพเรือนพันธุนะคะภพเรือนพันธุ King of Pentacles นะคะ ราชาโชค ราชาโชค บ้านช่องเรือนชานอาคารสถานที่ให้โชคให้ลาภคุณนะคะ อาจจะหมายถึงเจ้าที่ให้โชคให้ลาภเจ้าที่จะคุณเลี้ยงดูปูเสือเจ้าที่ดีๆนะคะ กราบไหว้สักการะบูชาทำบุญสุนทานอุทิศให้กับเจ้าที่ด้วยจริงๆเป็นพลังงานที่ดีเจ้าที่บ้านก็ดีคนในครอบครัวก็ดีนะคะเพื่อนๆ ตำแหน่งราชาโชคมาที่บ้าน เดี๋ยวมาดูนะคะภพเรือนพันธุ ซึ่งดีไหมดีและดีมากด้วยเกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายร่วมด้วยก็ได้นะคะ บางทียังหมายถึงว่าคุณเองนี่แหละอาจจะเรียนรู้กับการที่จะเติบใหญ่เติบโตมากขึ้นกับเรื่องราวที่ที่เพพังประดีประดังเรื่องราวเจ็บปวดรวดร้าวต่างๆนานาแต่เมื่อเรียนรู้กับการที่จะกล้าที่จะออกไปในเส้นทางใหม่ๆเอาทำงานนี้อันนี้ไม่ดีคุณก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้คุณเป็นผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวยมากขึ้นโชคดีทางด้านการเงินของคุณมาแล้วนะคะ The High Priestess นะคะคุณเองอาจจะ ชอบทำอะไรที่ไม่ชอบแสดงออกเป็นคนที่ขี้อายเป็นคนที่ ชอบดูอะไรเงียบๆทำอะไรเงียบๆเริ่มต้นกับการทำอะไรเงียบๆแอบทำจะแอบรวยจะไม่บอกใครอะไรแบบนี้นะคะพลังงานของแม่ชี The High Priestess นะคะ เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะแสดงความสามารถชอบซ่อนชอบซ่อนความสามารถของตัวเองเอาไว้ Page of Pentacles พลังงานของ เอ่อ Page of Pentacles การเงิน การได้รับข้อเสนอ การได้รับโอกาสอันดีๆนะคะ เรื่องของการเงินของคุณอาจจะเป็นจุด บางทีมันอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ว่าแน่นอนว่าคุณได้ ได้เรื่องของการเงินอาจจะลำบากใจบ้างอะไรบ้าง เรื่องช่วงแรกๆอาจจะ อาจจะไม่ได้คล่องตัวเท่าไหร่นัก แต่ว่ารับประกันเรื่องของการเงินของคุณน่ะ ได้ไปต่อด้านโชคดีทางด้านการเงินแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ใครที่ปวดหัวเรื่องของการเงินการเงินก็จะมาแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลเจ้าที่ด้วยนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้ความโชคดีทางด้านการเงิน บางคนอาจจะมาแบบเงียบๆ เริ่มต้นเงียบๆ ได้มาแบบเงียบๆ ก็ได้นะคะ อาจจะได้คนรักมาเพื่อช่วยเหลือ อาจจะได้พลังงานของคนรักคู่ครองมาเพื่อเมตตาเกื้อหนุนนะคะ พลังงานแห่งความเฉิดฉายเป็นประกายแสงพระอาทิตย์เปรียบดั่งทองนะคะ ความหวัง ในสิ่งที่คุณใครที่เคยใครที่ ไม่รู้ว่าไม่เหลืออะไรเลยอย่างนี้แล้วกันแบบ ไม่เหลืออะไรเลย การงานพังอะไรพังการเงินก็หมดอะไรทุกอย่างไม่มีอะไรจะดีเลย ตอนนี้แล้วถ้าเกิดนี่ไม่ใช่เป็นความรัก หมายถึงตัวตนของคุณเองกำลังจะงอกใหม่ กับการที่คุณไม่เพียรที่จะให้ปล่อยผ่านไป ไม่นั่งรอ ไม่รอคอยโชควาสนาออกไปในพื้นที่ที่คุณไม่เคยไปก็ลองไปดู ไม่เคยทำก็ลองทำดูอะไรแบบเนี้ยกับการเริ่มต้นของคุณเนี่ยนะคะ เก่งฉลาดไหมเก่งนะคะ อันนี้ไม่ดีเราก็ทำอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้เอาจนกว่ามันแบบจะได้แต่ว่า confirm ว่าคุณได้ดีแน่นอนนะ เพราะว่า King of Pentacles มาในภพเรือนพันธุ ความรักถ้าเกิดนี่คือตัวตนของคุณเองก็เริ่มต้นเติบโต เริ่มต้นที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับความรัก ถ้าเกี่ยวกับความรักพลังงานของเขาอาจจะเป็นพลังงานที่มาเติมเต็มให้กับคุณ เช่นคุณเจอกับเรื่องราวแย่ๆอะไรก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้ เพราะพลังงานของเขาอ่ะเป็นพลังงานที่ใหญ่พอสมควรระดับ ระดับแบบผู้จัดการร้านหรืออะไรไปแบบนั้นแหละนะคะ พลังงานของความรักคู่รักดีนะคะเพื่อนๆ The Sun อาจจะมาเพื่อเยียวยาคุณด้วยซ้ำนะคะ พลังงานความรัก เจ็ดคทาปกป้องได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตามทีนะคะ แต่อย่าอ่อนแรงนะคะเพื่อนๆดึงกำลังใจกลับมาก่อนนะคะ เพราะว่าพลังงานเจ็ดคทาไปทับภพเรือนมานะ แล้วเล็งกับเก้าดาบเนี่ยหมายถึงว่าคุณเองอาจจะอ่อนแรงต่อการจะอยากปกป้องตัวเอง ท้อแท้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามีกำลังใจดีมีพลังงานแห่งความรัก คนรักคู่ครองของคุณอาจจะเป็นพลังงานในการเสริมกำลังให้กับคุณก็ได้นะคะ เรื่องของการเงินเป็นคนที่ใจดีชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือชอบให้ชอบให้เอ็นดูเขาก็เลยเอ็นเราขาดรู้สึกแบบพอมานึกได้อีกทีนึงอ้าว เกิดปัญหาเรื่องของการเงินมีปัญหาเงินหมดไปบ้างทะเลาะกันบ้าง อ่าเนี่ยปวดหัวเรื่องของการเงินเพราะว่าคุณเป็นบุคคลที่ใจดีบางทีไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่ากลับกลายกลายเป็นว่าการช่วยเหลือของคุณกลายเป็นเป็นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะเพื่อนๆการมีน้ำใจจนเกินไปช่วยเหลือคนอื่นจนเกินไปบางทีไม่กล้าไม่กล้าที่จะปฏิเสธคนไม่กล้าที่จะแบบ ใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ช่วยหมดอะไรแบบเนี้ยนะคะไม่กล้าที่จะปฏิเสธเลยอะไรแบบนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเข้าเนื้อตัวเองไปความเจริญรุ่งเรืองของคุณ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการเงินเข้ามาแต่ยังไม่หวือหวามากนักนะคะเพราะว่าไพ่หกเหรียญหกเหรียญคือการได้ ได้รับส่วนแบ่งไม่เท่าเทียมส่วนหนึ่งด้วยก็ได้นะคะหากเรียนรู้กับการที่จะก้าวออกไปในหนทางใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆนะคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนะคะ เรียนรู้จากการต่อรองเรื่องของการงานต่อรองผลประโยชน์กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชาย บางคนอาจจะทำงานอยู่ในครอบครัวนั่นแหละนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายที่อยู่ในครอบครัวเขากุมอำนาจในเรื่องของการเงินคุณอยู่อาจจะต้องต่อรองกันเรียนรู้กับการปรับสมดุลเข้าหากันหรือต่อรองกันจะเป็นผลดีมากกว่านะคะ อึดอัดกับงานเสริมอาชีพเสริม ดูเหมือนว่างานหลักของคุณน่ะมีเกณฑ์การต่อรองและเป็นไปในทางที่ดีได้ซึ่งผลประโยชน์มากกว่าแต่อาชีพเสริมนะถ้าเกิดคุณเงียบ การเงียบไม่ได้เป็นผลดีคุณต้องแสดงออกมาดีกว่านะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ถูกอำพรางซ่อนเร้นเหมือนกับอยากปกปิด เอ่อถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดใครมีอาชีพเสริมนะเพื่อน อาจอึดอัดเกี่ยวกับอาชีพเสริมตัดสินใจไม่ได้ ว่าเอ่อจะไปต่อหรือจะอะไรดีแบบนี้คุณก็เลยอาจจะแบบนิ่งเงียบแล้วดูก่อนในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย Queen of Cups นะคะ พลังงานธาตุน้ำมีธาตุลมธาตุดิน ธาตุไฟธาตุน้ำขึ้นมาครบทุกธาตุ พลังงานธาตุน้ำ ราชินีถ้วยคือเชื่อมั่นในสัญชาติในการพิจารณาในการตัดสินใจการทบทวน ใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่าง คุณมีเซนส์อยู่นะคะ คุณจะรู้อยู่ว่าทำอย่างนี้แล้วจะไปต่อแบบไหนอย่างไร จริงๆแล้วคุณก็มีเซนส์ คุณรู้อยู่ว่าการหาเงินของคุณอาจจะต้องก้าวออกไปในหนทางข้างหน้า หนทางข้างหน้า บางครั้งคุณอาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนในรูปแบบการงานของคุณเลย บางคนอาจจะแบบพลิกเลย ออกจากงานนี้ปุ๊บไปทำงานแบบสุดขั้วที่คุณแบบอาจจะยังไม่เคยลองเลยก็ได้ แต่ว่าถามว่าคุณเก่งไหม คุณเก่งกับการเริ่มต้น สามารถทำได้ ฉลาดพอไหมฉลาดได้ แต่คุณเองอาจจะอึดอัดอำพรางซ่อนเร้นตัวเองไว้ เจ้าที่ไม่ได้ซ่อนเร้น แต่ว่าตัวตนของคุณเองอาจจะซ่อนเร้น ไม่กล้าซะเอง ไม่กล้าที่จะออกไปในหนทางใหม่ๆ ในเส้นทางใหม่ๆที่คุณจะก้าวออกไป อะไรแบบนั้น รู้สึกอ่อนแรง รู้สึกแบบไม่อยากจะทำอะไรเลย หมดเรี่ยวหมดแรง แต่ความรักดี เด่นเรื่องของความรัก การเงินก็เด่นอยู่เหมือนกัน แต่โชคลาภลอย อย่าพึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูอีกสำรับอื่นอีกก่อนนะคะเพื่อนๆ ดูด้วยไพ่พรหมชาติก่อนนะคะ คุณอาจจะเกิดปีขาน คนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีขาน ถ้าหากว่าคู่ครองของคุณเกิดปีขาน บางทีพลังของเขาอาจจะเกื้อหนุนคุณนะคะ ให้คุณมีพละกำลังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเดอะซันแล้วนี่อีกอะนะคะ ปีขานโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพันซึ่งความร่ำรวยค่ะ มีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่น มีความน่าเกรงขาม ชำนิชำนาญทุกสรรพศาสตร์ อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป แล้วก็ชีวิตของเรามีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลานะคะเพื่อน ไม่ต้องไปวิตกกังวล ไม่ต้องไปเสียใจกับอะไรที่พลาดไป หรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจที่เรางานการพังเพไป หรือว่ายังไงอะไรแบบนี้นะคะ อโยปนาถ อาจจะแบบมีอุปสรรคบ้าง มีศัตรูบ้างนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินใครที่ไปกู้เงินมานะคะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าใครไปกู้เงินมาอาจจะเดือดร้อน ถ้าเรามีเราค่อยใช้ไม่มีไม่ต้องใช้หรอกนะเพื่อนๆ อาจเป็นภาวะในในสภาวะนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครกู้ก่อนหน้านี้ก็นั่นแหละ มันก็ยังแบบ กว่าเราจะหาเงินมาได้จ่ายหนี้วันทิพย์นี่แหละนะคะ ทิพย์ก็หนี้เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ทั้งหนี้เอ่ยทั้งไหนจะแบบค่าเช่าร้านสารพัดมากมายนะคะ ถ้าสมัยยุคปัจจุบันนี้ถ้า ถ้าจะไปกู้แล้วเพื่อที่จะลงทุนทำอะไรที่บอกว่าต้องคิดให้ดูดีๆเลย คิดให้ดีๆกับการจะลงทุนนะคะเพื่อนๆ มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะ ทั้งไหนจะภัยธรรมชาติทั้งไหนจะอะไรเยอะแยะมากมายแม่มดนะคะได้รับผลจากผู้อื่นและผลประโยชน์วาจาน่าเชื่อถือวาจาของคุณคุณเข้าสังคมในช่วงเวลานี้จะมีคนเชื่อถือในวาทวาจาของคุณแม่มดคือแม่หมอแม่หมอก็ได้เหมือนหมอดูมันทิพย์ก็ได้นะคะเพื่อนบางทีอาจจะแบบอยากมาดูดวงเดียวก็แม่หมอดูลองเช็คดูว่าเป็นยังไงทีนี้ อาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้ลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงร่วมด้วยนะคะไม่ได้ไม่ใช่แค่เพศชายมาทั้งเพศหญิงและเพศชายแล้วนะคะผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคมากมายเข้าหาได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ อย่าทำอะไรเร็วแรงจนเกินไประมัดระวังตั้งสติก่อนสตาร์ท อาจจะมีภัยซ่อนเร้นหรือว่าเป็นหนี้สินกับการที่จะลงทุนระมัดระวังอัคคีภัยภัยจากภัยพิบัติจากธรรมชาติที่เป็นเกี่ยวกับภัยหรือว่าธาตุไฟในตัวลุกลามนะคะ ระมัดระวังการทำเอาวงอาหารหรือระมัดระวังไฟนะคะระวังฟืนระวังไฟนะคะ เป็นคู่ธาตุ มันเป็นคู่ธาตุของคุณนั่นแหละนะคะสำหรับอัคคีภัยอะนะคะเพื่อนๆ ไฟธาตุไฟของคุณเป็นธาตุลมเป็นคู่ธาตุกัน มีอริมีศัตรูมีคู่แข่งนะคะมีเรื่องข้อพิพาท อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะเพื่อนๆ คุณอาจจะเกิดปีวอกคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีวอกไหวพริบดีฉลาดแก้ไขปัญหาเก่งเป็นนักทดลองปีวอกโดดเด่นทางด้านเพศชายตกเงินนะคะซึ่งความร่ำรวย แต่เด่นเรื่องของการเงินกับความรักอะนะคะเพื่อนๆอาจจะได้โชคลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวอาจจะได้ทรัพย์สินหรือมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าเมื่อกี้นี้เป็นคิงเป็นราชาโชคขึ้นมาในตำแหน่งของพันธุอาจจะได้ทรัพย์สินได้มรดกหรือว่าได้บ้านได้ที่ดินอะไรก็ได้นะคะอยากซื้ออยากขายก็จะได้เกณฑ์นั้น บางทีแล้วที่มองดูว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคุณจะได้โชคจากการได้มรดกก็จริงแต่ว่าไม่ง่ายนะคะเพื่อนเพราะอุปสรรคเยอะจังเลยนะคะเท่าที่ดูเนี่ยอโยปนาถขึ้นมาเอยอริเอยขึ้นมาอริทับภพเรือนอริด้วยแล้วพยายะขึ้นมาตำแหน่งตรงเนี้ยซึ่งมันหมายความว่าคุณได้ไหมคุณจะได้แต่ว่าคุณจะต้องเหนื่อยใจไปพักนึงเลยแหละนะคะเพื่อนๆจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันเรื่องของที่ที่ดินมรดกเพราะว่าอะไร ถ้าไพ่ใบนี้ทับภพเรือนที่ดีอื่นๆก็ไม่เป็นไรแต่ไพ่ใบนี้ทับภพเรือนมรณะซึ่งมันเกี่ยวกับการที่คุณจะต้องเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยหรือว่า พัดพรากหรือสูญเสียบางคนอาจจะแบบขายต้องขายที่ดินขายอะไรแบบบ้านหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เรียกว่าถ้าอยากได้ถ้าอยากจะขายตอนนี้แหละคุณจะได้ขายนะคะ คุณอาจจะเกิดปีชวดคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีชวดปราดเปรื่องสังคมกว้างขวางปรับตัวเก่งปีชวดโดดเด่นทางด้านเพศชายตกเงินนะคะสุขความร่ำรวยเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คิดมากกุ้มเครียดอาจจะตกไปถึงสุขภาพรวมด้วยกินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะปวดหัวเรื่องของการงานเป็นหนี้เป็นสินรุงรังอะไรแบบนั้นนะคะ หากเรียนรู้กับการปล่อยผ่านทุกอย่างจะก้าวข้ามไปอย่างไวนะคะเพื่อนๆ อย่ายึดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพ คุณจะได้พึ่งทั้งแม่หมอและพ่อหมอ คุณจะได้พึ่งทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงและเพศชายนะคะ คุณจะได้รับผลมา เรียกได้ว่าคุณมีที่พึ่งแน่นอน แม้ว่าเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นคุณจะมีคนคอยอุ้มชูแล้วแล้วช่วยให้คุณแบบคลี่คลายในสภาวะปัญหาของคุณไปได้ด้วยดีนะคะ ลงหลักปักฐาน ภูมิลำเนา มั่นคง บ้านที่ดิน บางคนอาจจะปลูกเรือนหอ ปลูกบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณจะหนักใจเหนื่อยใจหน่อยกับสิ่งที่ทิพย์บอกไปก็คือใช่เลย confirm ว่าจะมีปัญหาเรื่องของที่ดิน หรือว่ามรดก เพราะว่าทัพภพเรือนวินาศเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์การเล็งกันกับอริด้วยก็คือทะเลาะ อาจจะเป็นภาวะที่ ได้มรดกมาแล้วก็ทะเลาะกัน หรือบางคนอาจจะเป็นแบบหนี้สินแล้วต้องขาย ขายที่ขายอะไรจะได้เงินมาก้อนหนึ่งแน่นอนนะคะเพื่อน ดูเหมือนว่าการเงินคุณเป็นคนที่ใจดีเอ็นดูเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะนะคะเพราะว่าหกเหรียญขึ้นมา ต่อรองให้เป็นแล้วคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์ของคุณ อ่ายังยังคงได้เท่าที่คุณจะแบบได้รับซึ่งผลประโยชน์นั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์เลยในช่วงเวลานี้นะคะ ถามว่า สำหรับนี้คุณได้โชคอะไรจากหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภใครอยากค้าได้ขาย ใครอยากค้าได้ขาย อยากขายได้ขายเกี่ยวกับมรดกที่ดินทรัพย์สมบัติของคุณน่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ อาชีพคุณอาจจะแบบขายอันนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การขายได้ แต่ว่าคุณต้องต่อรองให้ดี ไม่งั้นอาจจะแบบเสียไปเสียซึ่งผลประโยชน์ให้กับเขาเนี่ยนะคะ เพราะว่าการได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยตรงความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ หกเหรียญ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งได้มากกว่า ถ้าคุณเรียนรู้กับการจะต่อรองปรับสมดุลแล้ว แล้วก็คุณอาจจะได้ผลประโยชน์ในจุดที่คุณขายน่ะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางทีถ้าคุณเดือดร้อนมากจนเกินไป อาจจะแบบ เท่าไหร่ก็อาจจะต้องขายในกรณีที่ว่าไม่ทำให้คุณแบบเข้าเนื้อมากจนเกินไปนะคะ แต่ได้โชคเรื่องของการเงินและความรักนะคะ เพื่อนๆ ที่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้กับคุณ แต่นี่คือที่ที่เอ่ยที่อ้างมาให้เนี่ย คือเป็นการที่เพื่อนๆจะได้รู้แล้วว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ ป้องกัน สามใบนี้หงายออกมานะคะ ป้องกัน การปกป้อง การถูกปกป้อง การถูกป้องกัน อาการหนัก การอาบน้ำมนต์นะคะ คุณจะถูกปกป้องโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยการให้คุณชำระล้างกายใจของคุณ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ บอกให้คุณเอาจริงๆเลย ถ้าเกิดไม่ใครมีโอกาสไปอาบน้ำมนต์ก็ไปอาบน้ำมนต์ก็ได้ จะได้เป็น เป็นการฮีลใจตัวเองในทำนองที่ว่า ทำ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วก็จะได้สบายอกสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมถ้าใครรู้สึกแบบแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกแบบโอ้ยเมื่อไหร่จะโชคดีสักทีเมื่อไหร่จะขายบ้านตรงนี้ได้สักทีหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณแบบรอจ่ายหนี้สินอะไรต่อมีอะไรนะคะคุณจะถูกปกป้องโดยหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้คุณแบบต่อไปนี้คุณจะได้ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนแรงเลยนะคะเรียกได้ว่าจากแย่ก็จะกลับกลายเป็นดีแล้วก็จะเย็นชุ่มฉ่ำมากขึ้นความเป็นสิริมงคลก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะอะไรที่เคยเพพังอะไรที่เคยสูญเสียไปอะไรที่เคยแย่แย่ไปก็ช่างนะคะปล่อยไปเลยนะคะไม่ต้องยกไหวปล่อยวางปล่อยเมื่อไหร่คุณเบาสบายเมื่อนั้นไม่ต้องยึดนะคะเพื่อนๆล้วนแล้วทุกอย่าง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรที่มันไม่ได้มันไม่มีอะไรเป็นของของเราหรอกบ้านที่ดิน ทุกอย่างเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนมือต้องเปลี่ยนเจ้าของเรามาแต่ตัวเราก็ต้องไปแต่ตัวถ้ายึดปุ๊บก็มีแต่ความทุกข์เราอยู่กับการปล่อยวางแล้วก็หาเอาใหม่ถ้าเกิดเราต้องหมดไปกับอะไรที่มันไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองหรือแม้กระทั่งคนนะคะเพื่อนๆเรียนรู้กับการที่จะปล่อยผ่านให้ไวเรียนรู้กับการที่จะปล่อยวางให้เป็นนะคะเพื่อนๆก็จะเบาสบายใจนะคะ แบตหมดนะคะเติมแบตด่วนด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระการเข้าทางธรรมจะนำพาทำให้คุณเย็นชุ่มฉ่ำและสบายใจหนทางแห่งการที่จะทำให้คุณรอดพ้นไปได้ก็คือการเดินทางสายสายธรรมนะคะ การเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นแล้วลงเอยไปด้วยดีๆนะคะกินโจ๊กเลยอิ่มอร่อยสบายกายสบายใจนะคะ อิ่มอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาคือโจ๊กนี่แหละนะคะเพื่อนๆมีครบเลยสารอาหารครบนะมาเป็นปลาต้องโกด้วยนะคะ <laughs> นั่นแหละนะคะถ้าใครที่แบตหมดจริงๆใครที่ทำอะไรไม่รู้จะหาลู่ทางออกอย่างไรนี่คือ ผลลัพธ์ออกมาแล้วว่าหากเรียนรู้กับการที่จะปล่อยวางแล้วก็ชำระล้างกายใจของเราอะไรที่แย่ๆที่มันเคยที่มันเคยเกิดขึ้นให้เราวางให้หมดแล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับปัจจุบันค่อยแก้ไขไปทีละเปราะมันแก้ไขได้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราจะแก้ไขอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลยนะคะโอเควันนี้ทิพย์ก็เด่นเรื่องอะไรที่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคกับคุณในเรื่องของความรักและการเงินการเงินคุณได้แน่แต่ว่ามีอุปสรรคไหมก็มีแต่เราจะต้องอดทนและฟันฝ่าไปชำระล้างกายใจของคุณให้ใสสะอาดบริสุทธิ์สวดมนต์ไหว้พระเดี๋ยวก็ดีเองนะคะเพื่อนๆชีวิตของของคนเรานะ เรียนรู้กับการอยู่ในกองทุกข์ให้อย่างมีความสุขอะเรียนรู้เท่าทันแห่งทุกข์ที่ที่เราเป็นอยู่แล้วเราจะอยู่กับความทุกข์อย่างมีความสุขแล้ววันหนึ่งเราจะลืมอ้าวเราเคยทุกข์แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันจะเริ่มพอเราเริ่มสุขกายสบายใจเริ่มแบบสบายใจปุ๊บปล่อยวางเป็นปุ๊บความสุขเริ่มจะเข้ามาคราวนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ จงน้อมรับเอาไปเรื่องของความรักคู่รักของคุณอาจจะมาเพื่อที่จะมาช่วยพลังงานก็อาจจะมาช่วยเกื้อหนุนคุณก็ได้นะคะ แต่การเงินและความรักนะคะ บางทีจะหมายถึงว่าคุณทำอะไรไปปุ๊บเนี่ย อาจจะได้มาจากเงินก้อนเนี้ย ต่อให้ได้มาคุณก็อาจจะต้องจับจ่ายไป อาจจะต้องไปจ่ายหนี้ จะต้องไปอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับชาวราศีกุมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีกุมสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง สมหวังในเรื่องของความรัก สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ เพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ